คุณเคยจินตนาการไหมว่าการได้ยืนอยู่บนดาดฟ้าของหนึ่งในเครื่องจักรสงครามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างขึ้นมา ดูเครื่องบินเจ็ตพุ่งทะยานขึ้นฟ้าเฮลิคอปเตอร์โฉบอยู่เหนือศีรษะและกะลาสีเรือที่วิ่งวุ่นด้วยความแม่นยำเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นอย่างไร วันนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ภายในเรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ซับซ้อนและน่าทึ่งที่สุดในโลกวิศวกรรมสมัยใหม่ นี่ไม่ใช่แค่เรือลำหนึ่ง แต่มันคือเมืองลอยน้ำสนามบินเคลื่อนที่และศูนย์บัญชาการที่รวมเข้าไว้ด้วยกัน ภายในทัวร์ครั้งนี้คุณจะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าทุกระบบและทุกบทบาทบนเรือลำนี้ทำงานร่วมกันอย่างไร เพื่อทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นหัวใจหลักของอำนาจทางเรือเมื่อคุณได้เข้าใกล้เรือบรรทุกเครื่องบิน สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือขนาดอันมหึมาเรือเหล่านี้มีความยาวกว่า หนึ่งพัน ฟุตยาวกว่า สาม สนามฟุตบอลวางต่อกัน และมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งแสน ตันเหนือผิวน้ำขึ้นไปคุณจะเห็น ไอแลนด์หรือหอบังคับการที่ตั้งตระหง่านเหมือนตึกสูงจากดาดฟ้าเต็มไปด้วยเสาเรดาร์เสาอากาศและแท่นสังเกตการณ์แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะความน่าทึ่งที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อคุณก้าวขึ้นไปบนดาดฟ้าบิน ดาดฟ้าบินคือที่ที่ทุกสิ่งดำเนินไปอย่างเข้มข้น พื้นที่ขนาดมหึมานี้ทำหน้าที่เป็นทั้งรันเวย์และสนามบินแต่ต่างจากสนามบินบนบก เพราะที่นี่ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความเร็วสูงสุดกะลาสีที่สวมเสื้อสีสันต่างๆ แต่ละสีแทนบทบาทที่ต่างกันเสื้อเหลืองคอยบังคับการเคลื่อนที่ของเครื่องบิน เสื้อเขียวดูแลแคทาพันและสายหยุดเสื้อม่วงเติมเชื้อเพลิงเสื้อแดงดูแลอาวุธ และเสื้อฟ้าคือทีมงานที่เคลื่อนย้ายอุปกรณ์ ทั้งหมดนี้ดูเหมือนความวุ่นวาย แต่แท้จริงแล้วคือระบำที่ถูกกำหนดจังหวะไว้อย่างแม่นยำ แคทาพันสามารถส่งเครื่องบินเจ็ตขึ้นฟ้า ในไม่กี่วินาทีให้แรงขับเพียงพอสำหรับการทะยานขึ้นจากดาดฟ้าที่สั้นมา ด้านปลายอีกฝั่งสายเคเบิลถูกขึงข้ามพื้นที่ลงจอดเพื่อเกี่ยวหางตะขอของเครื่องบินขาลง ลดความเร็วจากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงลงสู่การหยุดนิ่งภายในเวลาไม่กี่วินาทีสิ่งที่ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้คือการประสานงานและเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ใต้ดาดฟ้า ใต้ดาดฟ้าคือโรงเก็บเครื่องบินพื้นที่กว้างขนาดมหึมาที่ใช้เก็บซ่อมบำรุงและดูแลเครื่องบิน ลิฟต์ขนาดใหญ่จะยกและลดเครื่องบินขึ้นลงระหว่างโรงเก็บกับดาดฟ้าสามารถรองรับน้ำหนักของเครื่องบินที่บรรทุกอาวุธครบชุดได้ ที่นี่คือที่ที่ช่างซ่อมวิศวกรและช่างเทคนิคทำงานไม่หยุดเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องบินทุกลำพร้อมพร้อมรบ เสียงเชื่อมเหล็กเสียงเครื่องมือ และการทำงานไม่ขาดสายคือหัวใจลับที่ทำให้ดาดฟ้าบินดำเนินการได้ตลอดเวลาเมื่อก้าวลึกเข้าไปในเรือ คุณจะพบกับศูนย์ประสาทสำคัญของเรือบรรทุกเครื่องบินศูนย์ข้อมูลการรบหรือสิเป็นพื้นที่ที่สำคัญที่สุด เต็มไปด้วยหน้าเจดาระบบสื่อสารและจะแสดงผลทางยุทธวิธีที่นี่คือที่ที่นายทหารเฝ้าติดตามทุกสิ่งรอบเรือ ตั้งแต่มุมมองของเครื่องบินขาเข้าไปจนถึงภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นทางทะเลหรือทางอากาศ ที่นี่ทำหน้าที่เสมือนศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศศูนย์สอดแนมและห้องบัญชาการรบที่รวมกันอยู่ ทุกการสะท้อนของเรดาร์ทุกข้อมูลข่าวกรองถูกวิเคราะห์ที่นี่ เพื่อใช้ในการตัดสินใจที่รวดเร็วทันเวลาอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญคือสะพานเรือซึ่งอยู่บนไอแลนด์ จากที่นี่ผู้บังคับบัญชาและทีมงานจะควบคุมการเดินเรือสั่งการนำทางและดูแลการปฏิบัติการทั้งหมด การยืนอยู่บนสะพานเรือทำให้คุณมองเห็นทะเลกว้างสุดสายตาพร้อมพร้อมอำนาจในการสั่งการเรือป้อมปราการลอยน้ำใต้ฝ่าเท้า ลูกเรือบนสะพานทำงานเป็นกระทำให้เรือไม่เคยขาดสายตาที่คอยจับตามองเส้นขอบฟ้าการควบคุมเรือบรรทุกเครื่องบินแตกต่างจากเรือเล็ก เนื่องจากขนาดมหึมาทำให้ไม่สามารถเลี้ยวหรือลดความเร็วอย่างกระทันหันได้การตัดสินใจทุกอย่างที่นี่ส่งผลต่อชีวิตคนนับพันและทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์พูดถึงผู้คนแล้ว เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นบ้านของลูกเรือมากกว่า ห้า ศูนย์ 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 คนซึ่งเทียบเท่ากับประชากรเมืองเล็กๆที่อาศัยและทำงานร่วมกันในเมืองเหล็กลอยน้ำนี้ แต่ละคนมีหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวในห้องครัวช่างซ่อมเครื่องยนต์เจ้าหน้าที่แพทย์หรือผู้ควบคุมระบบอาวุธสมัยใหม่ชีวิตบนเรือถูกกำหนดตารางไว้อย่างเข้มงวดวันเวลายาวนาน งานหนักและพื้นที่แคบลูกเรือนอนในที่พักแบบเตียงสามชั้นเรียงในห้องเล็กๆและแทบไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย แต่ความผูกพันและการทำงานเป็นทีมฝังรากลึก เพราะทุกบทบาทคือส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของภารกิจพลังงานที่ขับเคลื่อนยักษ์เหล็กนี้มาจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งสามารถขับเคลื่อนเรือได้มากกว่า สามสิบ นอต และทำงานได้หลายสิบปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เตาปฏิกรณ์เหล่านี้ไม่เพียงให้พลังงานแก่เครื่องยนต์แต่ยังจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับทุกระบบบนเรือ ตั้งแต่ไฟส่องสว่างไปจนถึงเรดาร์และระบบปรับอากาศห้องเครื่องคืออีกหนึ่งโลกที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญที่คอยดูแลให้เครื่องจักรกลที่ซับซ้อนนี้ทำงานได้อย่างราบรื่นตลอดเวลานอกจากนั้น เรือบรรทุกเครื่องบินยังติดตั้งคลังอาวุธมากมายไม่ได้มีแค่เครื่องบินแต่ยังเป็นป้อมปราการที่เต็มไปด้วยระบบป้องกัน เช่นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระบบปืนกลความเร็วสูงอย่างเฟสที่ยิงกระสุนได้หลายพันนัดต่อนาทีเพื่อตัดภัยคุกคามที่เข้ามา และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้องกันการโจมตีเมื่อรวมเข้ากับเรือคุ้มกันในกองเรือรบ เช่นเรือพิฆาต เรือรบลำเลียง และเรือดำน้ำเรือบรรทุกเครื่องบินแทบจะไม่เคยอยู่ลำพังกองกำลังเหล่านี้ร่วมกันสร้างเกราะป้องกันที่ทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ยากที่สุดในสงครามสมัยใหม่ แต่พลังลุกที่แท้จริงอยู่ที่ฝูงบินบนเรือ เรือบรรทุกเครื่องบินสามารถรองรับเครื่องบินได้กว่า เจ็ดสิบ ลำตั้งแต่เครื่องบินขับไล่ F ต่อลบสิบแปด Super Hornet หรือ F ลบสามสิบห้า เซียนิงยาไปจนถึงเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและเฮลิคอปเตอร์ ฝูงบินเหล่านี้ทำให้เรือมีความยืดหยุ่นสูงสามารถโจมตีเป้าหมายหลายร้อยไมล์จากฝั่งทำการลาดตระเวน ป้องกันภัยทางอากาศและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินความสามารถในการเคลื่อนที่ของเรือทำให้มันทรงพลังอย่างยิ่ง แตกต่างจากฐานทัพอากาศที่อยู่ประจำเรือสามารถเคลื่อนไปยังจุดวิกฤตทั่วโลกเพื่อฉายพลังได้ทุกที่ชีวิตบนเรือไม่ได้มีแต่การสู้รบ ด้วยจำนวนคนมากมายเรือจึงต้องรองรับความต้องการพื้นฐานเช่นกันห้องครัวปรุงอาหารหลายพันมื้อทุกวัน ห้องพยาบาลที่เทียบได้กับโรงพยาบาลเล็กๆมีห้องผ่าตัดคลินิกทันตกรรม และร้านขายยายังมีห้องสวดมนต์ โรงยิมและร้านค้าเล็กๆความบันเทิงอาจจำกัดแต่ลูกเรือก็หาวิธีพักผ่อนไม่ว่าจะดูหนัง อ่านหนังสือหรือออกกำลังกายขวัญกำลังใจคือปัจจัยสำคัญในการรักษาความพร้อมพร้อมตลอดการปฏิบัติภารกิจที่ยาวนานหลายเดือนเรือบรรทุกเครื่องบินยังทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ทางการทูต ทุกครั้งที่เรือเข้ามาในภูมิภาคใดมันส่งสาร โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียวการปรากฏตัวของมันสามารถยับยั้งการรุกรานหรือสร้างความมั่นใจให้พันธมิตร ผู้นำทั่วโลกต่างรู้ดีว่าเมื่อเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ใกล้มันไม่ใช่เพียงแค่พลังทางทหาร แต่ยังคืออิทธิพลทางการเมืองการเดินชมต่อไปทำให้เราได้เห็นระบบโลจิสติกส์ที่ทำให้เรือดำเนินงานได้ ด้วยลูกเรือหลายพันและการบินขึ้นลงตลอดเวลาเรือใช้ทรัพยากรมหาศาลทั้งอาหารเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบิน ชิ้นส่วนอะไหล่และอุปกรณ์เจ้าหน้าที่จัดหาเสบียงต้องบริหารอย่างรอบคอบและการเติมเสบียงกลางทะเลช่วยให้เรือทำงานได้ต่อเนื่อง การเห็นเรือสองลำวิ่งเคียงกันเพื่อส่งเชื้อเพลิงและสินค้าในขณะที่ยังแล่นอยู่กลางทะเลเป็นภาพที่น่าตื่นตา อันตรายแต่จำเป็นต่อการทำให้เมืองเหล็กลอยน้ำยังคงมีชีวิตอีกด้านที่สำคัญคือการฝึกฝน เครื่องจำลองและการฝึกซ้อมเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นตลอดเวลาเพื่อให้ลูกเรือทุกคนพร้อมพร้อมต่อสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้การชนหรือความเสียหายจากการรบการดับเพลิงเป็นทักษะที่ทุกคนต้องเรียนรู้ เพราะไฟบนเรือสามารถลามอย่างรวดเร็ว และเป็นอันตรายต่อทุกชีวิตลูกเรือทุกคนไม่ว่าหน้าที่ใดถูกฝึกให้ตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน ย้ำให้เห็นว่าความอยู่รอด และความสำเร็จขึ้นอยู่กับการทำงานเป็นทีมสิ่งที่น่าหลงใหลที่สุดเกี่ยวกับเรือบรรทุกเครื่องบินคือการที่ทุกองค์ประกอบทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ มันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เทคโนโลยีหรือขนาดมหึมา แต่คือผู้คนองค์กรและระบบที่ทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่ทีมงานบนดาดฟ้าที่ส่งเครื่องบินขึ้นฟ้าไปจนถึงวิศวกรที่ควบคุมเตาปฏิกรณ์ตั้งแต่พ่อครัวที่เลี้ยงลูกเรือนับพันไปจนถึงนายทหารที่ตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ เรือบรรทุกเครื่องบินดำเนินงานเหมือนสิ่งมีชีวิตหนึ่งเดียวที่ขับเคลื่อน ตลอดเวลาเมื่อเราเดินกลับออกไปบนดาดฟ้าและมองเห็นเครื่องบินเจ็ตอีกลำพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า มันยากที่จะไม่รู้สึกถึงคุณจะตระหนักว่าเรือบรรทุกเครื่องบินไม่ใช่แค่เรือรบแต่คือสัญลักษณ์ของความอัจฉริยะทางวิศวกรรม วินัยและความมุ่งมั่นของมนุษย์มันแสดงให้เห็นว่าด้วยความตั้งใจการประสานงานและเทคโนโลยี มนุษย์สามารถสร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์ซึ่งสามารถกำหนดเหตุการณ์ระดับโลกได้จริงดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณเห็นภาพเรือบรรทุกเครื่องบินแล่นกลางทะเล อย่ามองมันเพียงแค่เป็นเรือสงคราม แต่มองว่ามันคือเมืองสนามบินป้อมปราการและสัญลักษณ์แห่งพลังของประเทศรวมอยู่ในหนึ่งเดียว มันคือตัวแทนของทศวรรษแห่งวิศวกรรมเงินลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์และชั่วโมงการฝึกฝนนับไม่ถ้วนที่หลอมรวมกันเพื่อสร้างหนึ่งในเครื่องจักรที่น่าเกรงขามที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้น และนี่คือการทัวร์ภายในเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังที่สุดของโลก หากคุณชอบการสำรวจครั้งนี้ และอยากเห็นเรื่องราวน่าอัศจรรย์อื่นๆของนวัตกรรมมนุษย์อย่าลืมกดไลค์ แชร์และกดติดตามช่องนี้ และผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำพูดนี้ว่า อินเซตแล้วแคลฟคารูวรอสื่อซิสเต็มวงเล็บเปิดตัวเซลวงเล็บปิด